รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ชวนผู้รักสุขภาพสมัครเรียนหลักสูตรระยะสั้น โยคะเพื่อสุขภาพรุ่น สาม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ชวนผู้ที่สนใจในการดูแลสุขภาพด้วยโยคะ ลงทะเบียนเรียนหลักสูตรระยะสั้น โยคะเพื่อสุขภาพรุ่น สาม สำหรับผู้เริ่มต้นฝึกโยคะ โดยครูผู้สอนคุณทิตาพรมีเชา เรียน หก ครั้ง ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคารวมหลักสูตรเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ณ ชั้นหนึ่ง โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ผู้ที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า หก สาม เจ็ด หก เจ็ด หรือที่ทาง เฟซบุ๊ก คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มทรธัญบุรี